ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เขามาติดตามชมช่องเกษตรสุขใจวิถีไทบ้านนะคะมื้อนี้สิพามาอัปเดตนะคะ อัปเดตข้าวโพดที่ว่าสิใส่ปุ๋ยตอนนั้นนะคะบ่ได้อัปเดตให้เบิ่งประมาณสามอาทิตย์แล้วนะคะ วันที่แปดนี่ก็ครบสองเดือนแล้วนะคะนี่ หม่องเก่านะคะนี่ร่องเก่าที่เคยได้ลงไว้ก่อนหน้านี้นะคะ นี่นะคะข้างป่าเขานี่ นี่นะคะ ตอนนี้ไก่สีสองเดือนแล้วนะคะ ไก่สีถอดยอดแล้ว ฝนตกแบบ แบบน้ำท่วมเลยนะคะ เปอร์เซ็นต์การรอดนี่ซ้ำนี่นี่ถือว่าพอใส่ได้นะคะ แต่ว่าก็บ่ถือว่าเต็มที่ แต่ว่าก็ไคอยู่นะคะ เปรียบเทียบกับของหมู่ที่บ่ได้ยกร่องนะคะบ่ได้ยกแปลงขึ้นนี่รู้สึกว่าแตกต่างกันเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่แหละค่ะจำได้บ่คะพี่น้องร่องน้ำแจบแล้ว เพราะว่ามันตกตลอดแห้งนะคะ เร่งจริงๆนั่นช่วงฝนหนักๆนั่นก็คือประมาณสามสิบนะคะ วันที่สามสิบ สามสิบเมษามาเลยนะคะ มาถึงประมาณวันที่ยี่สิบเพิ่งห่างฝนมานี่ประมาณสี่ห้ามื้อแล้วนะคะนี่ ตั้งแต่ตอนนั้นที่อัปเดตให้ เอฟ ซี เบิ่งนั่นข้าวแปลงนี่ยังบ่ทันแนมเห็นอยู่นะคะเพิ่งหว่านเสร็จ แต่ว่าตอนนี้นะคะนี่ นี่ข้าวโพดก็ใหญ่แล้วนะคะ ประมาณเกือบสองเมตรแล้วนะคะนี่ความสูง แต่ยังบ่ทันเหน็บฝักนะคะ เพราะว่ายังบ่ทันได้ถอดดอกอยู่ ฝนตกนี่บ่ได้พ่นยาบ่ได้อิหยังทั้งสิ้นเลยนะคะ ปล่อยแบบตามยถากรรมเลยนะคะ เพราะว่าเฮ็ดหยังบ่ได้เลย หนอนก็บ่เป็นหยังหรอกค่ะหนอนแค่นี้บ่มีปัญหา เกือบได้เป็นอาหารสัตว์สมชื่อนะคะ นี่นะคะ ให้เบิ่งตั้งแต่ตอนเขายังบ่ทันได้แนมเห็นอยู่นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ได้มาอัปเดตให้เบิ่งนะคะว่า เปอร์เซ็นต์นะคะ เปอร์เซ็นต์คนที่ยกร่องนี่มีเปอร์เซ็นต์สูงกว่านะคะ สูงกว่าพื้นเรียบ แต่ก็บ่เสมอไปนะคะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าการที่บางครั้งยกยกร่องนะคะ ยกร่องแต่ว่ามันเป็นยังเป็นพื้นดินทรายนี่ มันก็ยังมีหม่องเหลืองอยู่นะคะ นี่นี่เป็นหัวร่องนี่ เอาดินเอาดินเหนียวมาใส่นะคะ นี่ จั่งว่าเพิ่นขึ้นได้สูงแรงเพื่อบ่ให้น้ำน้ำงันนาหนุนขึ้นนะคะ เพราะว่าเอาแมคโครมาถมที่นะคะ เอาเอาแมคโครมา เอาแมคโครมาลอกนะคะ เป็นสานะคะฝั่งฝั่งข้างต้นไม้เป็นสามันที่นี่ตักใส่รถดำมานะคะ เอามาถม แต่ก่อนเป็นคันนานะคะ เป็นเป็นไร่นาธรรมดานี่ล่ะ แต่ว่าก็สิทรงสูงแหน่นะคะก็เอามาถมเพิ่ม พื้นที่สี่ไร่ตอนถมแรกๆนะคะ ถมพื้นที่สี่ไร่ถมบางๆ ใส่ไปประมาณสามร้อยรถนะคะ นี่นะคะ กับมาอัปเดตให้ทราบนะคะ ก็บ่เต็มที่ แต่ว่าก็มีโอกาสสิได้ทุนอยู่นะคะ ปีนี้ฝนเพิ่นหนักนะคะ คันแท้ขาดตั้งแต่เดือนมีนาเมษาเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามเยี่ยมชมช่อง เกษตรสุขใจวิถีไทบ้านนะคะ หากถูกใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำนะคะ เพราะว่า เพื่อสิได้มีคลิป ที่สามารถสิเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี พี่น้องไว้ได้เพื่อได้แชร์ประสบการณ์กันนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีทุกท่านค่ะ